ก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับผม PTK Channel เช่นเคยนะครับในเกม ROV หมวก Carano Chess นะฮะก็วันนี้ผมจะมาไต่ rank กับ combo 4 Saint ฮะ3 Demon Hunter ฮะ2 Element นะฮะทุกคนก็จะมีช้างกับอเซนกานะฮะแล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือม้านะฮะ ก็ช่วงนี้คือไม่ได้ลงคลิปแล้วนะฮะทุกคนไม่ว่างเลยฮะก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ คือที่จริง combo นี้ผมเคยเล่นแล้วนะฮะทุกคนเคยลงคลิปไปด้วยนะฮะ คือตานั้นเนี่ยคือแบบไม่แพ้เลยนะทุกคนคะแนนนี่คือแบบเต็มร้อยฮะ ทุกคนสามารถย้อนไปดูได้นะฮะ ก็มาดูกันว่าตานี้เราจะได้ที่อะไรนะฮะทุกคนโอเค จัดไป ก็ตานี้ถ้าเราจัดการศัตรูได้นะฮะทุกคนเราจะได้ไอเทมเข้ามา2ชิ้นนะฮะ ไอเทมชิ้นแรกเราได้เป็นตีไวนะฮะทุกคนโคตรดีบอกเลยเป็น ไอเทม god ของยอนนะฮะทุกคน มาฮะ turn แรกฮะ เจอบ้านนี้ น่าจะชนะนะฮะทุกคนดูจาก ตัวเขาเลยแบบเขาไม่มี damage นะฮะ โอ้ถึกอยู่นะ เรียบร้อยฮะ กิลเดอร์ เอากิลเดอร์ลง2ตัวแล้วไหมทุกคน มาฮะตามนี้ฮะ เจอบ้านนี้โอ้โห element นะทุกคน มีฟอเรนด้วยฮะ ย้อน โอ้โหโคตรถึกอะดู สีเขาตายฮะสวยฟอเรน โอ้โห เดี๋ยวช้างฮะ แบบนี้เรียบร้อยฮะโอ้โห เกือบไปเหมือนกันนะทุกคนฟอเรน มา ตามนี้ฮะทุกคน เอาฟอเรนลงนะฮะ เอาเป็น4เลยแล้วกันทำมา เจอบ้านนี้ก็ยังไม่แตกนะฮะ 4 3อ๋อ แบบนี้ก็ฟอเรนโอ้โหเรียบร้อยฮะแบบนี้ คิวเลนเหรอแตกไปดีโอ้โห ก็ตอนนี้ เหลือแค่เราปะใช่ฮะทุกคน เหลือแค่เราที่ยังไม่แตกนะฮะ กิลเดอร์
I can bet I feel alive. Look upon my might and despair.
มา ขอเป็นตัดเลือดได้ปะ โอ้โหถ้าได้ตัดเลือดมันเนี่ยคือแบบ ยาวๆฮะทุกคน โบรเกนเหรอ ก็โอเคอยู่นะเดี๋ยวให้ฟอเรนนะฮะ ช้างหน้าฟอเรนเหรอ
The fragrance of romance is truly intoxicating.
เอาไงดีอะ
I will be your eternal torment.
อยากอัพเป็นเวล5ทุกคน แต่เหรียญเราไม่พอ เอาไงดีเอาไงดี
The door to another dimension.
มาฮะเธอที่6ฮะ ตามนี้ฮะทุกคน โหเจอบ้านนี้ สวยฮะคิวเลหัวไตฮะทุกคนอโดอินกับ ฮายา ยอนลาฟีอยู่ฮะเรียบร้อยฮะโอ้โห มา สร้อยรีมานานแล้วกัน จะให้ฟอเรนนะทุกคน กิลเดอร์3ดาวสวยฮะโอ้โห
The thrill of battle. Here comes the X-Men.
มาไวเหมือนกันนะฮะทุกคน แบบนี้ก็ยาวๆดีฮะ มาเธอที่7ฮะ เจอบ้านนี้แบบนี้ฟอรีอย่างชอบอ่ะโอ้โห ก็มาดีฮะ กิลเดอร์นั่นนะฮะโอ้โหโคตรแรง เรือดูอินเรียบร้อยฮะ เอาเรื่องนะฮะทุกคน เอาไงดีอะ เอาซิลมาไหม เอาไงดีทุกคนมาเดี๋ยวเอาซีลงก่อนแล้วกันนะทุกคน2 element ฮะ เธอที่8ฮะ เจอบ้านนี้ เขามียอนเหมือนกันนะทุกคน ไหวปะ โอ้โหดูกิลเดอร์นะทุกคน ก็มาดิครับ แล้วเฟนิกซ์ฮะเปน่าเรียบร้อยโอ้โหทุกคน เซฟีร่า อีกนิส2ดาว ก็ตอนนี้เซนเราขาด อะไรนะ เซเนลนะฮะทุกคน มา ตามนี้ฮะเจอบ้านนี้ ไหวปะ ยอนเราฟรีอยู่นะทุกคนฮายา เหลือฮายาฮะเรียบร้อยโอ้โห เมื่อกี้ผมเอา2 Demon Hunter ลงนะทุกคน แวนกับ เออโร่นะฮะ เซเนียลมาแล้วชั้งหน้า แวน2ดาว ตอนนี้เซนเราครบแล้วนะฮะ เอาไงดี ขอเป็นตัดเลือดได้ปะ กิลเดอร์3ดาวเนี่ยก็เก่งนะฮะทุกคน ยิงทีนี้โคตรแรงอ่ะบอกเลย ยอน ช้างหน้าริกเตอร์มาแล้วฮะ เอาไงดีเอาไงดี เอาไงดีเดี๋ยวผมล็อกไว้ก่อนนะฮะทุกคน ก็ตอนนี้เป็น4 Saint นะฮะ2 Demon Hunter นะฮะทุกคน มาฮะ turn ที่11ฮะ เจอบ้านนี้โหบีชนะฮะทุกคนโหเขามีม้าด้วยนะดูฮะแตกไปดิฮะ เรียบร้อยม้าเหรอโอ้โห โคตรแรง พอเลยเราแบกอยู่นะทุกคน โอ้โห โคตรแรงอะบอกเลย โอ้โหดู ไอเทมไม่ค่อยดีนะทุกคน ให้ใครดี ช้างหน้า เซเนียล ยอน2ดาวสวย ต้องแบบนี้ฮะมา ให้ยอนนะทุกคน เอาไงดีเอาไงดี มาเดี๋ยวตามนี้ไปก่อนฮะ เจอบ้านนี้ ก็มาดิครับผมโอ้โหทุกคนดูฮะ โอ้โหเหลือฮายาเรียบร้อยโอ้โห ดูทุกคน ฟอเรนนี่คือแบบ damage เยอะสุดนะทุกคน ยอน เซเนียลเอโร่ เอาไงดีอะ เอาไงดีทุกคน เอาช้างลง ตามนี้เลยกันนะฮะมา โหเจอบ้านนี้ support เหรอ ยอมรับฟรีอยู่นะทุกคน ดูฮะดู ริกเตอร์ฮะทุกคนโอ้โห ก็มาดิครับผม และดาซี่ฮะ โอ้โห โอ้ turn นี้คือแบบกิลเดอร์นะทุกคน damage เยอะสุดนะฮะ เอาไงดีเอาไงดี ช้างหน้า มาเดี๋ยวลองแบบนี้ดิ เธอที่14ฮะทุกคน เจอลองสุดท้ายนะฮะ โอ้โหแบบนี้ก็ โอ้โหไหวปะ ช้างเราล้างอยู่นะฮะ เดี๋ยวเรายิงฟรีอยู่ เรียบร้อยดีครับแบบนี้โอ้โหทุกคนดูฮะ โอ้โห เรียบร้อยฮะ อย่างเอาอะคอมโบนี้ทุกคน อิลูเมีย อยากได้ตัดเลือดอะบอกเลย ถ้าได้มานี่คือแบบ อย่างก๊อดอะย้อนนะทุกคน โหเรายังไม่แตกเลยนะทุกคน ขอเป็นตัดเลือดได้ปะ โอ้โห ได้เป็นบัตรอัพดาวฮะ ช้างนาเหลือ11ตัวฮะ มา เอาเป็น8เลยนะทุกคน เอาไงดี มาฮะ4 เซนนะทุกคน3 Demon Hunter ฮะ เธอที่16ครับผม โหเจอที่2ฮะ บ้านนี้ ไหวปะ โอ้โห ยอนเราฟรีอยู่นะทุกคนแต่เขามีม้าฮะ โอ้โหเรามีตาเลือดอะโคตรถึกอะ โอ้โหม้า เขาตายฮะ โอ้โห เราเรียว กับเซตก้าฮะทุกคน โอ้โหถึกเกินเรียบร้อยฮะโอ้โห ถ้ามีตัดเลือดมันจะง่ายกว่านี้ทุกคนฮะ โอ้โหดู item ดิ บ้านเมื่อกี้น่าจะเล่น Element นะทุกคนElement Demigod นะฮะดูทรงละ อาเซนก้า
Life is all just a mirage. Life is all just a mirage.
น่าจะตามนี้ไปก่อนนะฮะทุกคนมาฮะเธอที่17ฮะ เซนก้าเดี๋ยวค่อยหาซื้อใหม่นะทุกคน โอ้โหเจอบีสฮะ ไหวปะ โอ้โหมามีเกิดอยู่ทุกคน ก็มาดีครับผมบีสเหรอ ยอร์ฟรีนะทุกคนเดี๋ยวเที่ยวฮะ เรียบร้อยครับผมโอ้โห โหแต่ damage นี่คือแบบฟอเรนนะทุกคนแบบ เยอะสุดเลยอะดู ต้องแบบนี้ฮะทุกคนบันเมื่อกี้แตกไปนะฮะเราได้ ตัดเลือดแล้วนะฮะ แบบนี้คือแบบยาวๆฮะทุกคน ตายเกิดเดี๋ยวให้ยอนนะทุกคน คาถาบ้ายให้อีกนิดแล้วกัน โอ้โหแบบนี้คือแบบ มาลุ้นกันนะฮะทุกคนแบบ ว่าเราจะแบบรักษาแบบ100 คะแนนได้ปะ อยากเอาอะคอมโบนี้ โอ้แต่ที่2นี่น่ากลัวนะทุกคน มาแถวที่18ฮะ เจอที่3ฮะ มีม้าเหรอ ย้อน โอ้โห ย้อนเรามีเกิดอยู่นะทุกคน สวยฮะ แล้วม้า แบบนี้มีเกิดเหรอ ก็มาดิครับผมโอ้โห ทุกคนดูฮะ อย่างเอาอ่ะโอ้โห ลิเลียนหน้าเหรอ
I won't bite.
ม้าสวยฮะ มา ก็ตามนี้ไปก่อนนะทุกคน turn ที่19ฮะ โอ้เจอบีส ดู ลิกเตอร์แล้วทุกคนเผาแบบ ก็มาดิครับผมแถวกับเปต้าฮะ ย้อน เรียบร้อยฮะโอ้โห turn นี้ย้อน damage เยอะสุดนะทุกคนดูโอ้โห แตกเลยปะโอ้โหแตกเลยทุกคนดู เราได้ item เขามานะฮะ2ชิ้นฮะ ริกเตอร์2ดาว ขายฟอเรนเลยแล้วกันนะทุกคน มา โอ้โหแบบนี้นี่คือแบบ มีโอกาสที่แบบ คะแนนเต็ม100อ่ะทุกคนแบบมันไม่แตกเลยอ่ะดู อบเดี๋ยวให้ใครดีอ่ะ ช้างหน้า เดี๋ยว turn หน้าผมอัพเป็น9เลยแล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวให้ ช้างลงนะฮะ มา เดี๋ยวล้างแบบรัวๆบอกเลย โอ้โหบัตรอัพดาว ย้อน มาผมล็อกไว้ก่อนนะฮะ โอ้โหตอนนี้เหลืออยู่4บ้านนะฮะทุกคน มาฮะ เธอที่21นะฮะ เจอที่3ครับผม บีสเหรอ ช้างวันหลังฮะทนรัวๆฮะ โหลิกเตอร์ เผาแบบโคตรแรงอ่ะ โอ้โห ยอนเราฟรี ก็มาดิครับ ดูยอนแล้วฮะทุกคน เรียบร้อยครับผมมีเกิดเหรอ โอ้โห เธอนี้ลิกเตอร์นะทุกคนดู damage นะ เผาแบบโคตรแรงอ่ะ true damage นะทุกคนดู โอ้โห item เหรอ อะไรดีอ่ะ มา สมุดเขียวแล้วกันเดี๋ยวให้ เซเนียลนะทุกคน ยอน ตัวทำบั๊กเราก็ครบแล้วนะฮะทุกคน มา เซนก้า นี่ฮะทุกคน full combo นะฮะตอนนี้ นี่เลยฮะ full combo อะไรเป็นแบบนี้นะทุกคนนี่ฮะตามนี้เลย เธอได้22ฮะ บ้านนี้ ดูโอ้โห ไหวปะ ชาร์จเราล้างอยู่นะทุกคน ยอนเอาฟรีนะฮะโอ้โหดูริกเตอร์ แบบนี้ โอ้โห ก็มาดีครับผม เรียบร้อยฮะโอ้โห น่าจะยังไม่แตกนะทุกคน บ้านเมื่อกี้ฮะ Element กับ Demigod นะฮะทุกคน อาเซนก้า2ดาว เมื่อกี้ยอนปะ เสียดายอะทุกคน ย้อน อีกรอบนึงดิ เดี๋ยวผมใช้บัตรอัพดาวนะฮะถ้าเจอ ย้อน โอ้โห ไปไหนหมดวะ ม้าเหรอ โอ้โหเอาไงดีทุกคน turn หน้าน่าจะ turn สุดท้ายนะฮะมาเดี๋ยวผมให้ช้างเลยแล้วกัน ทันไหมเนี่ยลุ้น โอ้โหมาฮะ น่าจะ turn สุดท้ายนะทุกคนถ้าชนะมา โอ้โหลูเมียนติ ย้อนฟรีอยู่ โอ้โหลิกเตอร์ฮะทุกคน ช้างเราล้างไปรัวๆฮะ3ดาวครับผม ก็มาดิครับ ย้อนเราโคตรฟรีอะบอกเลย อันติอะลูเมียโอ้โหเดี๋ยวเราเร็วฮะ เรียบร้อยฮะแตกเลยปะ ชัวร์นะฮะทุกคนแบบนี้ โอ้โห ย้อน damage เยอะสุดนะฮะ turn นี้ เรียบร้อยฮะที่1ครับผม ก็ combo เราก็จะตามนี้นะฮะทุกคนนี่ฮะตามนี้เลย จะมี4 Saint นะฮะ3 Demon Hunter ฮะ2 Element นะฮะทุกคนแล้วก็ม้านะฮะ โอ้โหบอกเลยโคตรมันนะทุกคนไม่แตกเลยนะฮะดูฮะ โอ้โห คลิปที่แล้วที่เล่นคอมนี้คือก็ไม่แตกนะฮะ อย่างเอาอะ combo นี้ ก็ทุกคนสามารถลองไปเล่นดูได้นะฮะรับรองว่าสนุกแน่นอนฮะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ See ya.